วิทยาศาสตร์แห่งความเหงา ข้อที่หนึ่ง ความเหงา ความเหงาเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆ แต่แท้ที่จริงแล้ว มันซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ไว้อย่างน่าทึ่ง ความเหงานั้นมันมีมันมีผลกระทบกับตัวเอง กับทั้งสังคมและก็มนุษยชาติโดยที่เราคาดไม่ถึงมาก่อน ข้อสอง จอห์น โบลีได้กล่าวเอาไว้ว่าการแยกขาดออกจากฝูงหรือว่าผู้ดูแลโดยเฉพาะในวัยเด็ก มันค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมาก เราแทบไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพราะอะไร สัตว์แต่ละตัวจึงมีกลไกพื้นฐานโดยสัญชาตญาณที่จะหลีกเลี่ยงการแยกขาดและก็พยายามรักษาการใกล้ชิดรวมฝูงเอาไว้ ข้อสาม ความเหงามันเป็นวิวัฒนาการของเราอย่างหนึ่งที่มันส่งทอดกันมาเพื่อป้องกันไม่ให้เราอยู่เพียงลำพังเพราะว่ามันอันตราย ข้อสี่ การปล่อยให้ความเหงาเรื้อรังนั้นมีผลต่อวงจรความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมในแง่ลบ และมันก็รบกวนการทำงานของสมองจนทำให้แสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ข้อห้า ความชื่นอกชื่นใจในสายสัมพันธ์และความรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ ทำให้มนุษย์นั้นต้องพยายามปรับตัวเพื่อที่จะให้เข้ากับการประเมินค่าทางสังคม เราจะใส่ใจอย่างลึกซึ้งว่าคนอื่นคิดยังไงกับเรา นี่เป็นเหตุผลว่า สามในสิบของโรคกลัวที่เกิดขึ้นในมนุษย์ก็คือการกลัวการเข้าสังคม ข้อหก เมื่อสมัยก่อน การถูกไล่ออกจากฝูงมันเป็นการลงโทษที่รุนแรงมาก รองจากการถูกทรมานและก็การประหารชีวิตเลย ข้อเจ็ด คุณคิดว่านักเปียโนที่ซ้อมหนักอยู่คนเดียวจะรู้สึกเหงาไหม และคุณคิดว่างานเต้นรำเฉลิมฉลองทุกคนจะรู้สึกเหงา หรือว่าไม่รู้สึกเหงา แท้ที่จริงแล้วนะ ความเหงามันไม่ได้สัมพันธ์กับการอยู่คนเดียวหรือว่าหลายคน แต่มันสัมพันธ์กับการเชื่อมโยงของคุณกับบางสิ่งบางอย่าง จากงานวิจัย เขาบอกว่าคนเหงาไม่ได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่าคนทั่วไป รูปลักษณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุความฉลาดน้ำหนักการศึกษา มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก อีกอย่างหนึ่ง คนเหงามีทักษะการเข้าสังคมได้ไม่ต่างจากคนทั่วไปด้วย แต่ปัญหามันคืออยู่ตรงนี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่เมื่อรู้สึกเหงา เมื่อรู้สึกเหงา อิทธิพลของมันจะทำให้ทักษะในการเข้าสังคมของเราลดลง เมื่อรู้สึกเหงา อิทธิพลของมันมันจะทำให้เราเข้าสังคมลดลง ข้อแปด ก็คือสามปัจจัยที่จะบอกว่าคุณจะเหงามากหรือเหงาน้อยก็คือข้อหนึ่ง คุณมี คุณอะเซนซิทีฟกับความเหงาแค่ไหน ซึ่งเรื่องนี้อยู่กับพันธุกรรมของแต่ละคน บางคนเปราะบางกับสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อความเหงา แต่กลับไม่ได้มีผลกับอีกคนเลย ข้อสอง คุณน่ะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีแค่ไหน บางคนพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ได้อย่างง่ายดาย ไม่สามารถดึงตัวเองขึ้นมาจากอารมณ์ ที่มันลบๆได้ ข้อสาม คุณตัดสินหรือว่าประเมินความสัมพันธ์ของตัวเองกับคนอื่นยังไง พูดง่ายๆก็คือคุณคิดว่าคุณเป็นคนยังไงนั่นเอง ก็อยากจะบอกว่าคุณจะเหงาหรือไม่นั้นอยู่ที่ว่าตอนคุณอยู่คนเดียว คุณอยู่กับใครในตัวคุณ ตอนคุณอยู่คนเดียว คุณอยู่กับใครในตัวคุณเอง อยู่กับคนที่ชอบตัดสิน หรือว่าต่อว่า หรือว่าอยู่กับคนที่มีเมตตาปราณีกับตัวเอง ข้อเก้า สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางสังคม เป็นทริกเกอร์ชั้นเยี่ยมที่กระตุ้นความเหงา ข้อสิบ เราไม่ได้ส่งต่อยีนความเหงาให้กับลูกหลานเราเท่านั้น เรายังส่งต่อยีนความสุขที่ได้จากความ ความสัมพันธ์ให้กับลูกหลานของเราอีกด้วย ความเจ็บปวดจากความเหงาและก็ความชื่นบานจากสายสัมพันธ์มันจึงเป็นสองแรงล่องหนที่ดึงให้มนุษย์เรานั้นอยู่ร่วมกันโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่ามีกลไกเหล่านี้อยู่ในตัว ข้อสิบเอ็ด การเป็นคนที่เซนซิทีฟกับความเหงาหรือว่าทนต่อความเหงาได้ดีเยี่ยมไม่ได้กำหนดคุณภาพชีวิตของคุณ คนขี้เหงาอาจจะมีเพื่อนเยอะมาก คนไม่เหงาอาจจะขาดความสัมพันธ์ที่ดี ตัวกำหนดสุดท้ายคือการใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับพันธุกรรมที่ตั้งค่าไว้ของตัวเอง เหมือนกับที่ อี โอ วิสันได้บอกเอาไว้ว่า พันธุกรรมคือตัวควบคุมที่ยืดหยุ่นได้ ยีนมันเป็นตัวกำหนดเส้นทางเดิน แต่สิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลอย่างแข็งขัน สุดท้ายแล้ว ปลายทางจะอยู่ที่ไหน สิ่งแวดล้อมมันเป็นตัวกำหนด ข้อสิบสอง จากการทดสอบ จากการทดลอง เอ่อ ในการสอบถาม จากการทดลองในการสอบถามแฝดแท้ หลายพัน หลายพันคู่เลย โดยให้ตอบแบบสอบถามจากความเหงา สอบถามเกี่ยวกับความเหงาก็พบว่าใครที่ได้คะแนนความเหงาสูง จะยังคงเหงาต่อไปเรื่อยๆอีกประมาณ สองถึงหก ปี โดยถ้าแฝดแท้คนหนึ่งเป็นคนขี้เหงา พบความสัมพันธ์ว่าแฝดอีกคนก็จะเป็นคนขี้เหงาด้วยเหมือนกัน เนื่องจากทั้งสองนั้นมีพันธุกรรมเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การทดลองนี้ทำให้สรุปได้ว่า ความเหงาถูกตั้งค่ามาแล้วส่วนหนึ่งจากพันธุกรรม ข้อ สิบสาม เมื่อเราเชื่อมต่อกับสังคม เราจะเห็นความสำคัญต่างๆนั้นเกิดจากตัวเรา ส่วนความล้มเหลวนั้นเกิดจากปัจจัยภายนอก แต่ในทางกลับกันถ้าเรารู้สึกว่า รู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยว รู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวเนาะ เรากลับมองความผิดพลาดเป็นของเรา แล้วก็มองความสำเร็จเป็นเพราะความโชคดี ดังนั้นความเหงามันบิดเบือนความจริงที่เรามองต่อตัวเองได้ ข้อ สิบสี่ ไม่มีใครต้านทานความรู้สึกโดดเดี่ยวได้เหมือนกับที่เราทนหิว หรือว่าทนเจ็บปวดทางกายไม่ได้นั่นแหละ ไม่มีใครต้านทานความรู้สึกโดดเดี่ยวได้ เหมือนกับที่เราทนหิว หรือว่าทนความเจ็บปวดทางกายไม่ได้นั่นแหละ ข้อ สิบห้า ความเหงามันกระตุ้นความเครียดได้ จากงานวิจัย คนเหงามีฮอร์โมนคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนแห่งความเครียดนั่นเอง ฮอร์โมนนี้มันจะมีมากกว่าคนทั่วไป แต่ข้อเสียที่น่ากลัวมากก็คือ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ความเครียดเรื้อรัง สิ่งที่ตามมาก็คือการเร่งกระบวนการการแก่ชรา มันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นทรุดโทรมได้อย่างรวดเร็วมาก ข้อ สิบหก แปลกมากเลยที่ความเหงานั้นทำให้เราอยากเข้าหาคนอื่น แต่มันก็บิดเบือนความจริงและก็รบกวนสมอง จนทำให้เรานั้นเข้าถึงคนอื่นได้อย่างไม่เป็นธรรมชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วยารักษาที่ดีที่สุดก็คือความสัมพันธ์นั่นแหละ จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ข้อ สิบเจ็ด ความเหงาส่งผลต่อสมองส่วนที่ cerebral cortex ซึ่งมันเป็นส่วนที่ใช้ในการควบคุม มันเป็นส่วนที่ใช้ในการคิด การใช้เหตุผล ภาษา การแก้ปัญหา การควบ การควบคุมอารมณ์ และก็เกี่ยวกับตัวเอง ความเหงานั้นมันจะเข้ามาแทรกแซงการทำงานของสมองได้ โดยมันจะทำให้การจดจ่อลดลง บิดเบือนการแปรผลของเหตุผล ลดความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ก็จากการทดลองเนี่ย คนเหงาจะกินคุกกี้ที่ทดลอง คนเหงาจะกินคุกกี้ในการทดลองมากกว่าคนทั่วไป เนื่องจากคนเหงาจะควบคุมอารมณ์ได้น้อยกว่า และก็ยังขาด ยังรู้สึก รู้สึกขาดอะ รู้สึกว่าตัวเองต้องการน้ำตาลมาฉีดเข้าในร่างกายเพื่อที่จะบรรเทาความรู้สึกเจ็บปวดอีกด้วย ข้อ สิบแปด เนื่องจากสภาพแวดล้อมและก็พฤติกรรมในการใช้ชีวิตได้เปลี่ยนไปอย่างสุดขั้ว แต่ในเชิงกายภาพแล้วเรายังเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะมั่งคั่งเชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีแค่ไหน แต่ลึกลงไปแล้วเรายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบาง อ่อนไหว เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยกอดกันเพื่อต้านทานความหวาดหวั่นต่อพายุฟ้าคะนองเมื่อ หกหมื่น ปีที่แล้ว ข้อ สิบเก้า แนวคิดในเชิงปัจเจกและก็จิตวิญญาณส่วนบุคคลที่เริ่มเป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่นั้นมันเป็นตัวเบนเข็มให้มนุษย์นั้นเดินทางสู่ความโดดเดี่ยวมากขึ้น โดยอาจจะสวนทางกับพันธุกรรมที่ตามไม่ทันก็ได้ ข้อ ยี่สิบ หนึ่งทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ในการไขปริศนาว่าทำไมเราถึงอยู่ร่วมกันได้ คำตอบก็คือว่าการอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายต้องเป็นฝ่ายยอมเสมอ หรือว่ายอมเสียเปรียบทุกทาง ก็คล้ายกับนางเอกหนังไทยหรือว่าพ่อพระ เขาพบว่าทฤษฎีที่ทำให้สังคมไม่ล่มสลายก็คือ ทฤษฎีหนามยอก เอาหนามบ่ง นั่นก็คือคุณร้ายมา ฉันก็ร้ายกลับนะ คุณดีมา ฉันก็ดีกลับ ข้อดีก็คือทุกฝ่ายจะถูกควบคุมไม่ให้ใครทำตามอำเภอใจมากจนเกินไป หรือว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จ หัวหน้าก็ใช่ว่าจะเอาเปรียบลูกน้องได้ ถ้าลูกน้องส่วนใหญ่ไม่ชอบ ก็ทำให้ทำงานลำบาก สุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ไม่มีความสุขในที่ทำงาน แล้วก็อาจจะต้องลาออกไป สรุปก็คือสังคมนั้นอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าทุกคนกำลัง ทุกคนนั้นกำลังคานอำนาจกันอยู่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็คือการอยู่ร่วมกันทำให้สมองต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อที่จะคอยติดตามความรู้สึกของสังคมให้ทัน และมันก็จะทำให้สมองส่วนหน้าของเรานั้นพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่นของสมองของเราก็คือเราแข่งขันกันได้ภายใต้ความโอบอ้อมอารีเพื่อประโยชน์สูงสุด สมองของเรานั้นจะสามารถจับสัญญาณการเป็นศัตรูหรือว่าเป็นมิตร ก็จะคำนวณผลประโยชน์ระยะยาว ระยะสั้น บางครั้งก็เสียสละบางอย่าง เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งเหล่านี้ได้จากสมองส่วนหน้า แต่ความน่ากลัวก็คือการทำงานของสมองส่วนนี้มันจะบกพร่อง เมื่อเกิดความรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกตัดขาดจากสังคม ข้อ ยี่สิบสอง เมื่อสมองของเราใหญ่ขึ้น เมื่อสมองของเราใหญ่ขึ้น ทารกเนี่ยถ้ารอ ถ้ารอโตเต็มที่จะทำให้คลอดลำบากมาก ธรรมชาติจึงทำให้ทารกนั้นคลอดออกมาก่อนที่ควรจะเป็น เมื่อคลอดก่อนเวลาที่ควรจะเป็น ทารกจึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทำให้แม่เนี่ยต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด การที่แม่จะรู้ การที่แม่นั้นจะดูแลได้ ฝ่ายชายก็ต้องคอยปกป้องอันตรายแล้วก็หาอาหารมาให้นั่นเอง ทารกจึงเป็นแรงดึงที่ทำให้มนุษย์นั้นสร้างสายสัมพันธ์ร่วมกันนั่นเอง ข้อ ยี่สิบสาม นึกภาพนายพรานคนหนึ่ง นึกภาพนะนายพรานคนหนึ่ง เป็นคนที่สันโดษมาก เผอิญเขามีลูก ทำให้เขานั้นต้องส่งต่อยีนของความสันโดษให้กับลูกตัวเอง ด้วยความเป็นคนที่ไม่ชอบสังคม เขาเลยแยกตัวออกไปไม่เลี้ยงดูลูก สุดท้ายแล้วลูกเขาก็ตาย ก็จะเห็นได้ว่ายีนแห่งความสันโดษนั้นไม่ถูกส่งต่อ ยีนแห่งความสันโดษไม่ถูกส่งส่งต่อให้กับรุ่นต่อไป และมันก็จบที่ตัวเขานั่นเอง แต่นายพรานเป็นคนที่รักครอบครัว ส่งยีนรักครอบครัวให้กับลูก พอมีลูก อันนี้อีกคนนะ ถ้าถ้านายพรานอีกคนหนึ่งเป็นคนที่รักครอบครัว ก็จะส่งยีนรักครอบครัวให้กับลูก พอมีลูกก็จะดูแลลูกอย่างดี ลูกของเขาโตมาก็จะเป็นคนที่รักครอบครัว และก็ส่งต่อยีนให้ลูกของเขาอีกที ยีนความรักครอบครัวหรือว่ายีนขี้เหงา จึงถูกส่งต่อกันมาได้ไม่สิ้นสุดนั่นเอง ข้อ ยี่สิบสี่ การเปลี่ยนภาพการมองตัวเองเดี่ยวๆ เป็นการมองแบบตัวตนร่วม มันจะช่วยบรรเทาความเหงาได้ อย่างเช่น การมองว่าตัวเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าพี่น้องเราถูกลอตเตอรี่ แต่เราไม่ได้ถูก ถ้ามองแบบแยกขาด มันก็จะทำให้เราไม่ได้รู้สึกดีใจ ไม่รู้สึกดีใจอะไร แต่ถ้ามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เราก็จะรู้สึกดีใจไปด้วย เรื่องนี้รวมไปถึงการมองภาพว่าเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เราเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ เป็นส่วนหนึ่งของทีมฟุตบอล มันก็ทำให้เรานั้น รู้สึกว่าเราไม่ได้เจอปัญหาอยู่คนเดียว และเราก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขในวันที่สำเร็จด้วย ข้อ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบห้า ความเหงาแล้วก็ความซึมเศร้ามันเป็นประสบการณ์ที่แยกขาดจากกัน ความเหงาและความซึมเศร้าเป็นประสบการณ์ที่แยกขาดจากกัน ความเหงามันสะท้อนให้เห็นว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสำคัญ ความเหงามันสะท้อนให้เห็นว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณ แต่ความซึมเศร้ามันสะท้อนว่าคุณรู้สึกยังไงกับตัวเอง อีกครั้งนะ ความเหงามันสะท้อนว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนแฟน แต่ความซึมเศร้านั้นมันสะท้อนว่าคุณรู้สึกยังไงกับตัวคุณเอง ความเหงามันจะทำให้เดินเข้าหาความสัมพันธ์ แต่ความซึมเศร้านั้นมันจะทำให้เราแยกตัวออกมา ความเหงาทำให้เราเดินเข้าหาความสัมพันธ์ แต่ความซึมเศร้าทำให้เราแยกตัวออกมา ข้อ ยี่สิบหก ลิซ่า เบิร์กแมน นักระบาดวิทยา เขาได้พบว่าใครที่มีสายใครที่มีสายสัมพันธ์กับคนอื่นน้อย ก็มีโอกาสเสียชีวิตใน เก้า ปีถัดมามากกว่าคนทั่วไปประมาณ สองถึงสาม เท่า ข้อ ยี่สิบเจ็ด คนที่มีสายสัมพันธ์น้อยจะเสี่ยงกับโรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง โรคทางเดินหายใจ และก็อีกเยอะมาก ข้อ ยี่สิบแปด จากการวิเคราะห์อภิมานก็ได้ข้อสรุปที่น่าทึ่ง พบว่าการแยกขาดกับสังคมทำให้เราป่วยหรือว่าเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เทียบกับความดันโลหิตสูง โรคอ้วน การขาดการออกกำลังกายหรือว่าการสูบบุหรี่ ข้อ ยี่สิบเก้า ห้า เส้นทางที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความเหงานั้นส่งผลต่อสุขภาพ ข้อ หนึ่ง คนเหงาควบคุมตัวเองได้น้อยกว่า ทำให้ทำพฤติกรรมในการทำลายสุขภาพมากกว่า อย่างเช่น กินมากกว่า สูบบุหรี่มากกว่า ใช้สารเสพติดมากกว่า และก็นอนดึกมากกว่าคนทั่วไป ข้อ สอง ก็คือ คนเหงามักจะประเมินว่าตัวเองเจอปัญหาชีวิตมากกว่าคนทั่วไป ข้อ สาม คนเหงารู้สึกไวต่อความเครียดมากกว่าคนทั่วไป และก็หายเครียดยากกว่า ข้อ สี่ ร่างกายของคนเหงาจะตอบสนองต่อความเครียดมากกว่า ข้อ ห้า คนเหงามีระยะเวลาในการนอนไม่ต่างกับคนทั่วไป แต่แต่คุณภาพในการนอนนั้นด้อยกว่า ต่อมา เมื่อกี้ข้อ ยี่สิบเก้า เนาะ อันนี้ข้อ สามสิบ ก็จริงอยู่ จริงบ้างอยู่ที่ว่าเราอาจจะเกิดมาเพียงลำพัง ตายเพียงลำพัง แต่ขณะที่มีชีวิตนั้น ขณะที่เรามีชีวิตทางที่ดี เราไม่ควรอยู่ลำพัง ข้อ สามสิบเอ็ด หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราปวดร้าวเมื่อเราแยกขาดจากคนอื่นก็คือการขาดฮอร์โมนออกซิโทซิน มันเป็นฮอร์โมนของความอบอุ่นและก็ความสัมพันธ์ โดยมันจะหลั่งออกมาเมื่อมีการกอด การสัมผัส การลูบหลัง การนวด ออกโทซินตัวนี้มันจะช่วยลดความเจ็บปวดทางกาย และก็ลดความเครียดลงได้ ลองนึกภาพคู่ของคุณดู มีการจับมือกันไว้ตลอด อะไรอย่างเงี้ย ข้อ สามสิบสอง การทานอาหารมันทำ มันทำให้ช่วยหลั่งออกซิโทซินได้ ซึ่งก็สอดคล้องว่าทำไมคนเหงามักจะทานเยอะกว่าคนทั่วไป ก็เพราะว่าต้องการออกซิโทซินไปเติมเต็มเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น เพื่อที่จะชดเชยความเจ็บปวดจากความเหงานั่นเอง แอลกอฮอล์ก็ทำให้ออกซิโทซินเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันนะ ข้อ สามสิบสาม จากการทดลองของซิโซรัตติ พบว่าเซลล์ประสาทตอนที่ลิงหยิบถั่วเข้าปากนั้น เหมือนกันกับตอนที่ลิงเห็นนักวิจัยหยิบถั่วเข้าปาก เขาตั้งชื่อเซลล์ประสาทเหล่านี้ว่า เซลล์สมองกระจกเงา โดยหน้าที่ของมันก็คือทำให้เราสัมผัสถึงความรู้สึกที่มองเห็นได้ไม่ต่างกับการที่เราได้ทำเอง ทำให้เราเข้าใจการกระทำของคนอื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น นั่นก็อธิบายว่าทำไมเราดูหนังผีถึงทำให้เราสยดสยองได้ถึงขนาดนั้น โดยความเหงานั้นจะเข้ามาแทรกแซงทำให้คนที่เหงาใช้ระบบกระจกเงาได้ด้อยกว่า ทำให้เข้าถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้น้อยกว่า ส่งผลต่อการเชื่อมความสัมพันธ์นั่นเอง ข้อ สามสิบสี่ คนเหงา มักจะยอมเสียเปรียบมากกว่า และก็ทนความไม่ยุติธรรมได้มากกว่าเพียงเพื่อต้องการสายสัมพันธ์ แต่สุดท้ายก็รู้สึกแย่กว่าเก่า เกิดเป็นรอยประทับที่ไม่ได้ดี ไม่ได้รู้สึก ไม่รู้สึกดี แล้วก็ตรงเข้าจิตสำนึก แล้วก็ตอกย้ำไปอีก ตอกย้ำไปอีก ข้อ สามสิบห้า ข้อดีของความเหงาอย่างหนึ่งก็คือการที่ทำให้คนที่แปลกแยกนั้นปรับพฤติกรรมที่ไม่ดีของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองนั้นได้อยู่ในสังคมต่อไปได้ ความเหงาจึงช่วยขัดเกลาให้มนุษย์นั้นปรับตัวเพื่อการอยู่ร่วมกัน มิฉะนั้นอาจจะต้องเจอกับบทลงโทษก็คือความโดดเดี่ยว ข้อ สามสิบหก จากการวิจัยพบว่า สาม ปัจจัยที่ทำให้มีความสุขมากขึ้น อย่างแรกก็คือความสัมพันธ์ที่ดี ข้อสองก็คือรายได้ที่ดี โดยพบว่าผู้ที่มีความสุขมากกว่ามักจะมีรายได้ที่ดีกว่า และก็ข้อสามก็คืออายุ เขาพบว่าคนที่สูงอายุมีความสุขมากกว่าคนหนุ่มสาว เพราะว่าสมองส่วนที่ชื่อว่า อะมิกดาลา อะมิกดาลา ซึ่งมันเป็นสมองที่ควบคุมการตอบสนองทางอารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์ด้านลบนั้นทำงานลดลงนั่นเอง ข้อ สามสิบเจ็ด แนวทางหลักในการจัดการความเหงาก็คือ การเริ่มใส่ใจผู้คนรอบตัวอย่างแท้จริง โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ซึ่งก็จะยากมากในผู้ที่ถูกความเหงาครอบงำ เพราะว่าในขณะที่เราเหงา เรามีความต้องการให้ผู้อื่นตอบสนองเรา ให้คนอื่นเติมเต็มเรา ให้เรารู้สึกเชื่อมโยง แต่การเรียกร้องแบบนี้พบว่ามันไม่ใช่ทางออก ทางออกอยู่ที่การฝ่ากระแสน้ำของการเรียกร้องเพื่อสนใจผู้อื่น แล้วเมื่อคุณได้สายสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา คุณก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนมุมมองไปในทางที่ดีขึ้น และก็หลุดจากวังวนของความเหงาได้ ข้อ สามสิบแปด อีกหนึ่งหนทางในการจัดการกับความเหงาก็คือ การบำบัดความคิดและพฤติกรรม วิธีนี้น่าสนใจมาก มันคือการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดของเราโดยการไตร่ตรองความเชื่อที่เรามีอยู่อย่างเช่น เราเชื่อว่าคนโสดนั้นเป็นคนเหงา ถ้าเผอิญในช่วงนั้นคุณยังไม่มีคู่ คุณจะถูกความคิดนี้ตัดสินตัวคุณทันที วิธีก็คือให้เราถามตัวเองว่า คนโสดเป็นคนเหงาจริงไหม แล้วเราหาเหตุผลมาแย้งว่าทำไมคนโสดถึงไม่ใช่คนเหงา หาให้ได้ยิ่งเยอะยิ่งดี เมื่อเรามีเหตุผลมาแย้งมากพอ กรอบความคิดของเรามันก็จะเปลี่ยน แล้วเราก็จะหลุดจากความเชื่อที่บั่นทอนเราในที่สุด แต่อันนี้จะต้องอาศัยความพยายามและก็ให้เวลากับมันหน่อย ข้อสิบ ข้อ สามสิบเก้า ข้อสุดท้ายแล้ว จากกฎกาลามสูตรของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าอย่าเชื่อใคร ถ้าไม่ได้พิจารณาเหตุผลนั้นด้วยตัวเอง หรือได้สัมผัสความจริงด้วยตัวเอง หลายคนฟังบทสรุปนี้แล้วรู้สึกว่าตรงกับตัวเองไหม หลายคนอาจจะรู้สึกไม่ตรง ก็ไม่ต้องไปกังวลเนาะ แนะนำให้พิจารณาส่วนตัวอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากข้อสรุปที่สรุปให้เนี่ยอาจจะเป็นความจริงแบบทื่อๆ การรับไปใช้อาจจะทำให้เข้าใจผิดเข้าใจพลาดได้ ความจริงจากงานวิจัยไม่สามารถนำไปใช้ได้ทุกกรณี เนื่องจากการวิจัยบางเคสก็ทำกับสัตว์ หรือทำกับบางช่วงอายุคน บางทีมงานวิจัยก็อาจจะมีข้อผิดพลาดที่ทำให้ผลที่ได้ออกมานั้นมันไม่เป็นกลาง การทำต่างเชื้อชาติทำต่างวัฒนธรรม งานวิจัยก็ไม่เหมือนกัน งานวิจัยบางอันก็เก่าไป ไม่อาจจะนำมาแปลผลนำมาใช้ในปัจจุบันได้ งานวิจัยทั้งหลายนั้นจึงเป็นส่วนที่สะท้อนว่า ความจริงอาจจะเป็นเช่นนั้น แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์